แล้วจ้า รับเฉพาะสายทหารอาจารย์อินตาเพชรใจแสง จุ๋มจัดให้ สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันพุธที่ สิบสอง เมษายนเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวม แนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของจุ๋มจัดให้เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของ ลับเฉพาะสายทหารไอ้ไข่ให้โชค ตกท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นที่แนวทางของจุ๋มจัดให้กันก่อนเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยออมสินแล้วก็ธกสเราจ้ะซึ่งงวดนี้ จุ๋มจัดให้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักหกกับหลักสามพี่น้องเด้อ เด่นหกกับสาม สามโตที่ให้ก็คือสามห้าหก สามเก้าสองหนึ่งแปดห้า แปดหนึ่งสี่และเก้าหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อสามห้าหกสามเก้าสองหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งสี่และเก้าหนึ่งสี่ต่อด้วยแนวทางชุดสองโตให้ไปที่หนึ่งห้าเจ็ดหก สามเก้าเจ็ดสี่หนึ่งสองแปดห้าสามเจ็ดและหกห้าจ้ะหนึ่งห้าเจ็ดหกสามเก้าเจ็ดสี่หนึ่งสองแปดห้าสามเจ็ดและหกห้าจ้าเด่นหกกับสามแนวทางจุ๋มจัดให้ ไปเบิ่งต่อกันที่รับเฉพาะสายทหารกันต่อได้จากรัฐบาลไทย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้เพิ่นให้เด่นบนที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนหนึ่งสามตัวบนก็คือเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งแปด สองตัวบนหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าจ้าต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักศูนย์ซึ่งก็ได้แก่ศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นล่างศูนย์เนาะจ้ะศูนย์สาม ศูนย์สี่และศูนย์ห้าเด่นบนหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดและหนึ่งเก้า สามโตเก้าหนึ่งศูนย์และเก้าหนึ่งแปดแนวทางรับเฉพาะสายทหารแคปไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้ะสุดนี้ก็เป็นแนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดสองเก้า สองเก้า สองเจ็ดและเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อจ้ะเจ็ดสองเก้า สองโตสองเก้า สองเจ็ดและเจ็ดเก้า ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างนั่นก็คือหนึ่งแปดหกแปดและหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาสองตัวสามหางเนาะจ้ะหนึ่ง หนึ่งแปดหกแปดและหกเก้าไอ้ไข่ให้โชคเลขท้ายสองตัวรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเบิ่งต่อกันที่ ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลักแปดเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนแปดจ้ะสามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์ห้าแปดต่อด้วยตัวร่องเนาะจ้ะนั่นก็คือหกสามศูนย์ หนึ่งห้าแปดและหนึ่งห้าเก้าต่อด้วยศูนย์เก้าสี่และเก้าสี่แปดเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยคู่โต๊ดบนเนาะจ้ะนั่นก็คือห้าแปด ห้าศูนย์ เก้าแปดและเก้าสี่จ้ะคู่โต๊ดเด้อพี่น้องเด้อคู่โต๊ด ห้าแปด ห้าศูนย์ เก้าแปดและเก้าสี่วงให้เน้นๆห้าแปดกับห้าศูนย์จ้า ต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อล่างเด่นเจ็ดเนาะจ้ะนั่นก็คือสี่เจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดและสี่ห้าจ้ะสี่เจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดและสี่ห้าวงให้เน้นไปที่สี่เจ็ดจ้าแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเด่น บนแปดเด่นล่างเจ็ดจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของจุ๋มจัดให้ เลขลับเฉพาะสายทหารไอ้ไข่ให้โชคแล้วก็แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า